เมื่อพูดถึงซีรีส์ญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ต้องมีชื่อของซีรีส์ A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่นใต้ฟ้าชีวารัก ติดอยู่ใน list ของแฟนๆ แน่นอนครับ นอกจากการเล่าเรื่องที่โรแมนติก ตัวละครน่ารัก ให้ทั้งความสนุกและความละมุนละไมแล้ว ทีมนักแสดงก็ถ่ายทอดเรื่องราวและตัวละครในยุคโชวะ หรือเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้วได้ถูกใจผู้ชมนะครับ จนมีแฟนๆ request มาว่า ให้ผมเนี่ยช่วยแนะนำผลงานนักแสดงบางส่วนของซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้สักนิดนึง บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นก็จัดให้ครับ ในเมื่อดู A Calm Sea and Beautiful Days with You แล้ว ก็อยากชวนทุกคนนะครับไปติดตามดูผลงานชิ้นอื่นๆ ของนักแสดงจากซีรีส์รักแห่งปีเรื่องนี้กันครับ ขอเริ่มจากนัตสึมิตัวละครหลักของเรื่องกันก่อนเลยนะฮะ บทบาทนัตสึมินำแสดงโดยโยชิเนะเคียวโกะนักแสดงสาวมากความสามารถ และเอาอยู่ในทุกรสชาติทุกตัวละครครับ เธอมีผลงานการแสดงชิ้นแรก จากบทรับเชิญในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Last Cinderella ซึ่งตอนนั้นเธออายุ สิบหก ปีเองนะ ก่อนจะแจ้งเกิดและได้รับชื่อเสียงมากมาย จากการแสดงนำในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง High School Chorus ครับ หลังจากนั้นโยชิเนะเคียวโกะก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงญี่ปุ่น โดยมีผลงานการแสดงทั้งบทนำ บทสมทบ และเธอแสดงได้ดีทุกแนวทุกรสชาติเลยครับ ปัจจุบันโยชิเนะเคียวโกะอายุ ยี่สิบแปด ปี ทำงานอยู่ภายใต้สังกัด Japan Music Entertainment ครับ ผลงานซีรีส์ญี่ปุ่นของโยชิเนะเคียวโกะที่ขอเลือกมาแนะนำกันมีดังนี้ครับ เรื่องแรก High School Chorus โรงเรียนเสียงใส High School Chorus ซีรีส์จากปี สองพันสิบห้า เรื่องราวของนักเรียนสาวที่ตั้งใจเข้ามาพลิกฟื้น ปลุกชมรมร้องเพลงประสานเสียงครับ โดยโยชิเนะเคียวโกะรับบทนำเดี่ยวเป็นครั้งแรกได้ใช้เสน่ห์และพรสวรรค์ด้านการแสดงและร้องเพลงทำให้เธอได้รับความนิยม รวมถึงได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ แปดสิบหก และรางวัล Best Newcomer หรือนักแสดงดาวรุ่งแห่งปี จาก Confidence Award Drama Prize ครั้งที่ หนึ่ง อีกด้วยครับ ซึ่งซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เคยออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส ตามต่อด้วย Stay Tuned ซีรีส์เรื่องนี้สร้างโดย Netflix เรื่องราวของนักข่าวสาวสุดเพี้ยนที่ถูกจ้างโดยสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น โยชิเนะเคียวโกะรับบทเป็นฮานาโกะนักข่าวสาวบ้องสุดเพี้ยนที่ดูไม่เข้าใจเนื้องานเลย แต่กลับได้รับโอกาสเพียงเพราะว่าเธอบ้องนี่แหละครับ โยชิเนะเคียวโกะตีบทแตกกระจุยเลยครับ ใครที่ได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้จะรู้เลยว่าเธอก็แสดงบท comedy ได้ดีไม่แพ้ใครเลยนะ ซีรีส์เรื่องนี้ยังมี stream อยู่ทาง Netflix ครับ ตามต่อด้วย Life's Punchline ตลกเปิดชีวิต ซีรีส์แนวชีวิตของตลกที่คายไม่ออกสักที จนตัดสินใจว่าพวกเขาจะยุบวง โยชิเนะเคียวโกะรับบทเป็นนัตสึมิ แฟนสาวของจุนเปหนึ่งในสมาชิกของคณะตลก แม้จะเป็นบทบาทสมทบ แต่ก็กินขาดด้วยเสน่ห์และเคมีที่เข้าขากับนาคาโนะไทกะ รวมถึงการถ่ายทอดแง่มุมความรักที่ชวนให้ผู้ชมฟิน และซีนนัตสึมิเดย์หรือว่านัตสึมิก็กลายเป็นหนึ่งในซีนที่โรแมนติก ฟินแก้มแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ญี่ปุ่นเลยนะฮะ เรื่องนี้นะครับเคย stream อยู่ทาง Netflix แต่หมดสัญญาลิขสิทธิ์ไปแล้ว จริงๆ เพจบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น เคยขายซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ไปบ่อยมากๆเลยนะครับ ใครที่เคยดูถือว่าโชคดีครับ ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Re-Revenge ซีรีส์แนวดราม่าธุรกิจ thriller สุดเข้มข้น เรื่องราวของทายาทโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่เขาเคยปฏิเสธการสืบทอดธุรกิจ ต้องกลับมาช่วงชิงตำแหน่งประธาน เพื่อต้องการล้างแค้น โดยมีคู่แข่งเป็นหมอคนเก่งที่ต้องการจะแก้แค้นเช่นกันครับ โยชิเนะเคียวโกะไม่ได้อยู่ในสมการการแก้แค้นนะครับ เธอรับบทเป็นฮิซึกิ พยาบาลผู้ที่ต้องดูแลน้องสาวที่ป่วยด้วยโรคหัวใจ แต่เธอคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักก็คือ เป็นแฟนสาวของไคโตะตัวละครหลักผู้เป็นทายาทอันดับหนึ่งของโรงพยาบาลแห่งนี้นั่นเองครับ บทบาทนี้เปิดโอกาสให้โยชิเนะเคียวโกะแสดงเส้นเรื่องแนวดราม่าขั้นสุดนะครับ ซึ่งเธอถ่ายทอดทุกอารมณ์ได้อย่างกัดกิน เรียกได้ว่าเจ็บปวดแบบน้ำตาสั่งได้เลย เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าประทับใจมากๆครับ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ไปรับชมกันได้นะครับ และแน่นอนที่สุดครับ A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่นใต้ฟ้าชีวรักษ์ซีรีส์แนวโรแมนติกพีเรียดแห่งปีเลยนะครับ กับบทบาทนัตสึมิ หญิงสาวผู้ขาดประสบการณ์ความรักที่ต้องถูกคลุมถุงชน แต่งงานกับนายทหารเรือหนุ่มที่เธอไม่เคยเห็นหน้า แต่ทว่าความรักของคู่นี้กลับค่อยๆสวยงามและหอมหวานครับ โยชิเนะเคียวโกะถ่ายทอดตัวละครได้อย่างละเมียดละมุน แล้วก็น่ารักมากๆ แถมเคมีการแสดงก็เข้าขากับฮอนดะเคียวยะ จนแฟนๆฟินใจฟูกันเป็นแถบๆเลยนะครับ ที่สำคัญบทบาทนี้ยังส่งให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จ ไปรับชมบทบาทสำคัญของโยชิเนะเคียวโกะกันได้ เพราะว่าซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้มี stream อยู่ทาง Monomax ทั้งภาคไทยและซับไทยครับ มาต่อกันด้วยบทบาทร้อยโทเอบาตะทาคิมาสะนำแสดงโดยฮอนดะเคียวยะ พระเอกดาวรุ่งจากจังหวัดฟุกิอิ เขาเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด High School Mister Contest และได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่หล่อที่สุดแห่งญี่ปุ่นประจำปี สองพันสิบหก แล้วก็เริ่มมีผลงานการแสดงชิ้นแรกนะครับ อย่างซีรีส์ Hoshikuzu Revengers เมื่อปี สองพันสิบแปด ในบทบาทสมทบ ก่อนจะค่อยๆสะสมประสบการณ์และพัฒนาฝีมือครับ ปัจจุบันฮอนดะเคียวยะอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ทำงานภายใต้สังกัด เอ พลัส ผลงานซีรีส์ญี่ปุ่นของเคียวยะที่ผมขอแนะนำมีดังนี้ครับ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Animals ปี สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์แนวอาชีพและโรแมนติก เรื่องราวของสาวสวยที่ย้ายจากการทำงานในวงการโทรทัศน์ ไปทำงานภายใต้แบรนด์เครื่องสำอาง ฮอนดะเคียวยะ รับบทเป็นคาซาโอะ บทสมทบที่พูดแบบคนไทยเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นพระเอกของเรื่องนั่นแหละครับ ในเรื่องนี้นะครับเขารับบทเป็นช่างภาพสุดหล่อประจำแบรนด์เครื่องสำอางที่นางเอกของเรื่องย้ายเข้ามาทำงานครับ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ทำให้หลายคนเริ่มจับตามองทั้งฝีมือและความหล่อของฮอนดะเคียวยะ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ Animals มี stream อยู่ทาง Netflix ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Jack O' Frost ซีรีส์วายเรื่องแรกของฮอนดะเคียวยะนะครับ เป็นเรื่องราวของคู่รักหนุ่มคู่หนึ่งที่กำลังไปได้สวยเลย แต่กลับต้องเจอปัญหาใหญ่ เมื่อฝ่ายหนึ่งสูญเสียความทรงจำ โดยฮอนดะเคียวยะรับบทเป็นริสึนักวาดภาพประกอบผู้สูญเสียความทรงจำและความรู้สึกที่เคยรักและผูกพันกับแฟนหนุ่มอย่างฟูมิยะ ซึ่งแฟนหนุ่มของเขาก็พยายามช่วยเหลือให้ริสึกลับมามีความทรงจำอีกครั้ง เป็นซีรีส์วายจากญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มี stream อยู่ทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala ครับ และล่าสุดเลยนะครับกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่นใต้ฟ้าชีวารัก ซีรีส์สุดฮิตประจำปีนี้ที่ฮอนดะเคียวยะ รับบทเป็นร้อยโทเอบะตะทาคิมาสะ ทหารเรือจากยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ด้านความรักเลย แต่ต้องแต่งงานกับนัตสึมิหญิงสาวนิสัยน่ารัก แม้ว่าชีวิตคู่จะเริ่มต้นจากการถูกคลุมถุงชน แต่คู่รักคู่นี้ก็เข้าขาแล้วก็รักกันเกินคาดครับ ซีรีส์ประสบความสำเร็จได้รับทั้งคำวิจารณ์ที่ดี และแรงเชียร์จากแฟนๆซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ โดยความฮอตของตัวละครทหารเรือหนุ่มคนนี้ ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยของเราด้วยนะ และจากการถ่ายทอดตัวละครได้อย่างมีเสน่ห์น่ารักถูกใจแฟนๆนะครับ ก็ทำให้ฮอนดะเคียวยะ คว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จครับ ไปรับชมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้กันได้ทาง Monomax มีคู่หลักไปแล้วเนอะมาต่อกันที่คู่รองที่แฟนๆก็กรี๊ดก็ชื่นชอบไม่แพ้กันนะครับ ขอเริ่มจากคุณฟูมิโกะสาวเก่งแกร่งแห่งยุคโชวะก่อนเลย บทฟูมิโกะนี้นะครับนำแสดงโดยยามาโมโตะไมกะ นักแสดงสาวที่เกิดและเติบโตจากจังหวัดโทโตริ และเริ่มต้นงานแสดงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีครับ ก่อนจะมีชื่อเสียงจากผลงานซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง My Little Lover Minami Kun no Koibito รวมถึงผลงานภาพยนตร์ Live Action อย่าง Assassination Classroom Tokyo Ghoul รวมถึงภาพยนตร์รีเมคเรื่อง Sunny ครับ นอกจากงานแสดงแล้ว เธอยังเป็นนางแบบและทำงานด้านพิธีกรด้วยครับ ปัจจุบันยามาโมโตะไมกะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทำงานภายใต้สังกัด Asia Promotion และเธอได้แต่งงานแล้วนะครับ คู่ชีวิตของเธอคือโมริอุจิฮิโรกิ ศิลปินจากวง My First Story นามสกุลคุ้นๆกันไหมครับ เขาคือน้องชายของทากะโมริอุจิทาคาฮิโร่จากวง One Ok Rock หรือ One Ok นั่นเองครับ โดยยามาโมโตะไมกะมีศักดิ์เป็นน้องสะใภ้ของทากะครับ ผลงานซีรีส์ของไมกะที่ขอแนะนำมีหลายเรื่องเลยนะครับ แต่ต้องบอกนิดนึงนะว่าอาจจะหาดูยากนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีความสามารถก็ขอแนะนำให้ไปตามดูกันนะ เรื่องแรกเลยคือ Still Life Goes On ซีรีส์เรื่องเยี่ยมจากปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเรื่องราวสุดดราม่าของสองครอบครัวที่ต้องแตกสลายจากการสูญเสียครับ บ้านหนึ่งเป็นบ้านของอาชญากรเด็ก อีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านของเหยื่อผู้จากไปครับ โดยยามาโมโตะไมกะแสดงเป็นฟุตบะหรือนางเอกตอนเด็ก ซึ่งแม้บทบาทนี้จะเป็นบทบาทเล็กๆนะครับ แต่ไมกะในวัย สิบสี่ ปีก็ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้เกินคาดมากๆ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้นะครับ มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ครับ ตามต่อด้วย My Little Lover มินามิคุงโนโคยบิโตะ ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ live action ที่ยามาโมโตะไมกะรับบทนำเป็นครั้งแรกนะครับ เธอรับบทเป็น โฮริคิริ ชิโยมิ เด็กสาวมัธยมปลายช่างฝัน ที่ถูกคำสาปให้ร่างกายย่อส่วนกลายเป็นมนุษย์จิ๋ว แล้วเธอก็ต้องไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนชายสุดหล่อครับ ซีรีส์เรื่องนี้เล่าเรื่องได้สนุกดีและบทบาทของไมกะก็น่ารักสดใส แล้วก็ทำให้ชื่อของยามาโมโตะไมกะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นที่ญี่ปุ่นครับ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เคยออกอากาศทางช่องเจ็ดสี ตามต่อด้วย Kotaro Lives Alone สอง ซีซั่นซีรีส์แนว Slice of Life ที่แฟนซีรีส์ญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากๆนะครับ เป็นเรื่องราวของโคทาโร่คุง เด็กน้อยวัยอนุบาลที่ต้องมาอาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์คนยาก โดยยามาโมโตะไมกะรับบทเป็นมิซุกิ พี่สาวข้างห้องของโคทาโร่ที่ทั้งใจดี น่ารัก แต่ในขณะเดียวกันตัวละครนี้ก็มีบาดแผลในจิตใจไม่ต่างจากเพื่อนบ้านคนอื่นๆในอพาร์ตเมนต์หลังนี้เลยครับ เรื่องนำเสนอให้เห็นความผูกพันและความรักของคนต่างสายเลือด แต่ก็สามารถประคับประคองการผ่านความรักความหวังดีและความอบอุ่นได้นั่นเองครับ ซึ่งซีซั่นแรกเคยสตรีมทาง Netflix แต่หมดสัญญาลิขสิทธิ์ไปแล้วนะ ส่วนซีซั่นที่ สอง มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ครับ เชื่อว่าใครเคยดูซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ จะต้องชื่นชอบบทบาทของไมกะ และตัวละครทุกตัวในซีรีส์เรื่องนี้ครับ และแน่นอนที่สุดผลงานแนะนำของไมกะอีกเรื่องหนึ่ง A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่นใต้ฟ้าชีวารักษ์กับบทบาทฟูมิโกะหญิงสาวจากยุคโชวะที่หัวทันสมัย ฉลาดมีการศึกษา และสามารถยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเอง เมื่อฟูมิโกะมีความรัก เธอก็พร้อมจะทำหน้าที่ภรรยาให้ดีที่สุด ซึ่งบทบาทนี้ก็ทำให้ยามาโมโตะไมกะคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จครับ มีคุณฟูมิโกะไปแล้วก็ต้องมีคุณฟุคามิ หรือร้อยโทฟุคามิริวโนสุเกะทหารเรือเจ้าเสน่ห์เพื่อนซีนิสัยต่างขั้วของเอบาตะพระเอกของเรื่องนะครับ บทบาทฟุคามินี้นะครับนำแสดงโดยโคเซกิยูตะ นักแสดงหนุ่มหล่อเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรที่โลดแล่นในวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะครับ เขาเริ่มต้นผลงานการแสดงจากการแสดงโฆษณา ก่อนจะมีผลงานการแสดงละครเวทีแนว musical เรื่อง Prince of Tennis รุ่นที่ สอง ที่ทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ ปัจจุบันโคเซกิยูตะ อายุ สามสิบ ปี ทำงานภายใต้สังกัด Amuse และมีผลงานทั้งการเป็นนายแบบ รวมถึงผลงานการแสดงทั้งซีรีส์ ภาพยนตร์ และละครเวที งานของโคเซกิยูตะที่ผมขอแนะนำมีดังนี้ครับโกเมเนเซชุนหรือ Saving My Stupid Youth วัยใส หัวใจมิตรภาพ ซีรีส์แนวคอมเมดี้สุดฮาเรื่องราวการรวมห้องเรียนของโรงเรียนชายล้วนพุทธและโรงเรียนหญิงล้วนคริสต์ที่รวมกันทีไรจะต้องตีกัน จิกกัดกันอย่างสนุกสนานออกรสออกชาติครับ โคเซกิยูตะรับบทเป็นมาโมรุ นักเรียนจากโรงเรียนชายล้วนพุทธ แต่คาแรคเตอร์นี้ก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร เพราะเป็นตัวละครที่ชอบผู้ชาย และต้องการแต่งตัวเป็นผู้หญิงครับ ซึ่งเขาก็แสดงได้อย่างน่ารักตีบทแตก และทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นที่จดจำ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้มีสตรีมอยู่ทาง Netflix ไปรับชมกันได้ครับ ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง I'll Do Better Next Life ชาติหน้าต้องดีกว่านี้ สาม ซีซั่นเรื่องราวของหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ชื่นชอบการมีสัมพันธ์เป็นชีวิตจิตใจ และเธอก็ออกเดทกับหนุ่มๆ ห้า คน โคเซกิยูตะรับบทเป็นมัตสึดะเคนหนุ่มหล่อสุดเจ้าชู้ประจำออฟฟิศที่นางเอกของเรื่องทำงานอยู่ด้วย เขาคนนี้คบซ้อนผู้หญิงหลายคนในเวลาเดียวกัน เรียกง่ายๆว่าเป็นบท bad boy red flag เลยนะ ใครอยากชมมาดเจ้าชู้ของโคเซกิยูตะ ก็ไปลองรับชมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้กันได้ครับ ทั้ง สาม ซีซั่นมี stream อยู่ทาง Monomax ทั้งภาคไทยและซับไทยเลย มีบท Red Flag ไปแล้วตามต่อด้วยบท Green Flag กันบ้างเนาะ กับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง อนโซชินิโคยวะมุสุซูกิรุ รักยากนักคุณชายทายาทซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวก็ตามชื่อภาษาไทยเลยนะครับ คือคุณชายทายาทบริษัทเสื้อผ้าที่ไม่รู้จักคุณค่าของเงิน ถูกส่งมาทำงานเพื่อดัดนิสัยในบริษัทของเขาเองครับ โดยเขาก็ได้ทำงานร่วมกับพนักงานสาวคนหนึ่งนะครับ โคเซกิยูตะรับบทเป็นนาริตะริฮิโตะรุ่นพี่ในที่ทำงาน ซึ่งเขานะครับเป็นคนหล่อทำงานเก่ง ขยันทำงาน เป็นสุภาพบุรุษ และเป็นที่หมายปองของใครหลาย ๆ คนครับ เป็นบทบาทสมทบที่ไม่หวือหวา แต่ก็โดดเด่นด้วยความน่ารักแล้วก็ความ smart สมบทบาทนะครับ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ และแน่นอนที่สุดกับซีรีส์เรื่อง A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่นใต้ฟ้าชีวารักกับบทบาทฟุคามิริวโนสุเกะทหารเรือเจ้าเสน่ห์ฉลาดมีความเป็นผู้นำสูง แต่ก็มีความเป็นเสือผู้หญิงเพราะชอบเที่ยวเกอิชา จนกระทั่งเขาได้ตกหลุมรักสาวเก่งอย่างฟูมิโกะความรักก็ช่วยเปลี่ยนคนครับ ผมต้องร้องเพลงน้องๆวงบัสไหมเนี่ย เพราะว่าฟุคามินะครับเปลี่ยนจากหมาป่าเป็นหมาปั๊กก็คือเปลี่ยนจากผู้ชายเจ้าชู้เป็นผู้ชายที่น่ารัก เป็นคนดีขึ้นมาเลยครับ ที่สำคัญเวลาฟุคามิอยู่กับคุณฟูมิโกะนะ น่ารักมากๆ จนแฟนๆ ฟินไม่แพ้คู่หลักเลยครับ รับชมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้กันได้ มี stream ซับไทยและพากย์ไทยอยู่ทาง Monomax มีคู่หลักคู่รองแล้วก็ต้องมีอีกคนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คุณอิคุโกะแม่บ้านทหารเรือรุ่นใหญ่ใจดี ซึ่งนำแสดงโดยวากุอิเอมิ อดีตนางเอกยุค เก้าสิบ ที่มีทั้งชื่อเสียงและรางวัลทางการแสดงการันตีครับ วากุอิเอมิเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด นู่นเลยนะครับ ก่อนจะมีชื่อเสียงจากการแสดงนำในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องโตเกียวซินเดอเรลล่าสตอรี่ซึ่งเรื่องนี้ก็โด่งดังมาถึงเมืองไทยด้วยนะ ปัจจุบันวากุอิเอมิยังคงมีผลงานการแสดงต่อเนื่องนะครับ มีทั้งซีรีส์ฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่ ส่วนมากจะได้รับบทสมทบ เป็นแม่หรือเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารัก แล้วก็เป็นที่รักของผู้ชมครับ ผลงานแนะนำของวากุอิเอมิผมรวบรวมมาฝากขอแบ่งเป็น สอง ยุคเนาะยุคอนาล็อก ยุคที่เธอเป็นนางเอก ก็อาจจะหาดูยากนิดนึง กับยุคสตรีมมิ่งยุคที่เธอรับบทสมทบ แต่ว่าก็ยังพอหาดูได้นะครับ ยุคแรกก่อนเลยนะครับ เริ่มจากโตเกียวซินเดอเรลล่าสตอรี่รักนั้นนิรันดร เรื่องราวของหญิงสาวจากต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในโตเกียว และได้พบรักกับชายหนุ่มสุดหล่อ รวย เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่ารักต่างชนชั้น ที่ได้รับความนิยมสูง วากุอิเอมิรับบทนำแสดงคู่กับคาราซาวะโทชิอากิ พระเอกหนุ่มสุดหล่อแห่งยุค เก้าสิบ อีกคนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เคยออกอากาศทางช่อง สาม ครับ ตามต่อด้วยเพียวความรักสีขาว เรื่องราวของศิลปินหญิงที่มีความบกพร่องทางสมอง เป็นคนสติปัญญาช้าๆนะครับ ได้พบกับนักข่าวสายสังคมผู้เงียบขรึม เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าอีกเช่นกันครับ เรื่องนี้วากุอิเอมิรับบทนำแสดงคู่กับซึซึมิชินอิจิ แล้วก็เคยออกอากาศทางช่อง สาม ในปลายยุค เก้าสิบ ครับ ตามต่อด้วย The Animal Doctor ยุ่งชะมัดเป็นสัตวแพทย์ ซีรีส์แนว comedy เรื่องราวสุดหรรษาของแก๊งนักศึกษาคณะสัตวแพทย์ที่มีเหล่าอาจารย์ เพื่อนและรุ่นพี่สุดเพี้ยนครับ โดยวากุอิเอมิแสดงเป็นเซโกะรุ่นพี่ของพระเอกที่พูดยานคาง แต่ก็มีความอึดความแกร่งเหนือมนุษย์มากๆเลยนะครับ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้เคยออกอากาศทางช่อง ไอ ที วี แล้วก็ได้รับความนิยมพอสมควรครับ ต่อมาเป็นยุคที่วากุอิเอมิได้รับบทสมทบแต่บทบาทของเธอก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะครับ มีหลายเรื่องที่น่าแนะนำมากๆ แต่ขอยกตัวอย่างมาจากบทบาทที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วกันเนาะ เรื่องแรกเลยคือฮิโยโกะเป็นซีรีส์อาซาโดระครับ เรื่องราวในยุค หกสิบ เมื่อสาวจากต่างจังหวัดได้เดินทางเข้ากรุงโตเกียวมาตามหาพ่อ โดยวากุอิเอมิรับบทเป็นคุณไอโกะหัวหน้าและพี่สาวใจดีประจำโรงงานทำวิทยุทรานซิสเตอร์ของยุค หกสิบ เป็นคนมองโลกในแง่ดี สดใส และมีคำพูดติดปากว่าเดี๋ยวก็ทำได้นะ เป็นบทบาทที่น่าประทับใจมากๆ และบทบาทนี้เธอก็แสดงได้ดีมากๆ เพราะว่าเธอใช้น้ำเสียงที่ปลอบประโลมแล้วก็ให้กำลังใจตัวละครทุกตัวเลยครับ เรื่องนี้เคยมีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ ตามต่อด้วย Our Sister Soulmate ซีรีส์แนวโรแมนติกที่เล่าเรื่องราวความรักของพนักงานห้างและคนขับรถส่งสินค้าครับ ซึ่งเรื่องนี้วากุอิเอมิรับบทเป็นแม่ของพระเอกที่ทำงานในร้านข้าวกล่อง เป็นคนจิตใจดีและต้องการให้ลูกชายผู้อมทุกข์ได้เจอกับความสุขในชีวิตอีกครั้ง ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้อบอุ่นมากๆ แล้วก็เล่าเรื่องอย่างละมุนละไมนะครับ บทบาทของวากุอิเอมิก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เรื่องนี้มี stream พากย์ไทยและซับไทยอยู่ทาง Monomax ครับ ตามต่อด้วยนิจิโยโนะโยรุกุไรวะ เพียงคืนวันอาทิตย์ ซีรีส์แนวดราม่าสุด feel good เรื่องราวของเพื่อนผู้หญิง สาม คนที่มิตรภาพของพวกเธอนั้นเกิดขึ้นจากการฟังรายการวิทยุ และได้ไปทริปกับรายการวิทยุครับ โดยวากุอิเอมิรับบทเป็นแม่ของหนึ่งในเพื่อนสาว สาม คนนะครับ ซึ่งความโดดเด่นของตัวละครสมทบตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่นั่งวีลแชร์ เป็นคนพิการประจำเรื่องครับ ซึ่งเธอก็ถ่ายทอดตัวละครนี้ได้อย่างอบอุ่น ซาบซึ้งกินใจ ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ครับ และแน่นอนกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่นใต้ฟ้าชีวรักษ์บทบาทอิคุโกะภรรยาของนายทหารเรือรุ่นใหญ่ ไม่มีลูก แต่เธอก็เลี้ยงดูเอบะตะทาคิมาสะเหมือนลูกชายแท้ๆ พร้อมกับมีมิตรภาพ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับคู่รักคู่แต่งงานใหม่ อย่างนัตสึมิและเอบะตะทาคิมาสะนั่นเองครับ ไปรับชมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้กันได้ทาง Monomax และนี่คือบางส่วนจากผลงานที่น่ารับชมของนักแสดงคนสำคัญจากซีรีส์ญี่ปุ่น A Calm Sea and Beautiful Days with You เหนือคลื่น ใต้ฟ้าชีวารักษ์ดูซีรีส์เรื่องนี้เสร็จแล้ว ลองไปหาเรื่องอื่นๆรับชมตาม list ที่ผมแนะนำไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้หรือชอบเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนใหม่ๆ หรือเรื่องราวใหม่ๆที่ผมจะนำมาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ